นี่บอกเอาเผ็ดหน่อยนะ
เออ
25是吧？
25，
ว้าว
这要不要？
เฮ้ยอันนี้อร่อยแน่นอน
อร่อยอร่อย
โอ้
这下酒多好。
เขาปิ้งจนมันจะหดแล้วอะ
แล้วดูตอนไอ้ผงมันลงไปเด็ดมันลงไปมันซึมลงไป
โอ้
เออเนี่ยผงต้องหลายแบบ
ย
เนี่ยมันซึมลงไป
อะไรแบบอะไรของมันวะ
洋芋就是土豆，土豆就是洋芋。
มันมีกี่ผงเนี่ย
嗯。
เอาเป็นว่ารวมๆแล้วก็เป็นผงอูมามินั่นเอง
อืม
辣椒正常放。
แล้วถั่ว
我要，对，
เดี๋ยวเขาจะต้องใส่นี่แน่ผักชีกับต้นหอม
อ๋อใช่ใช่มันจะมีเดี๋ยวมันจะมีน้ำซอสไอ้ข้างหลังอีก
เอานะเอาแล้วนะ กินไปก่อนเลย เงียบเงียบเงียบ
ของชุดเราแค่สี่ชิ้นเองนี่ใช่ไหม
葱和香菜。
เออ
全部都要。
有10块钱没有？
เฮ้ยน่ากินมากเลย
เห็นไหมล่ะป้าบอกแล้วจริงๆมันต้องมีน้ำเนี่ยเขาจะมีน้ำคุกคุกราดอีกน่ะ
ถ่ายไปที่คนทำด้วยดิ อ๋อเหรอ
เออ ที่เคยเห็นนะน่ะ
นี่
อ่ะได้ละ
谢谢谢谢
อ่าไหนชิมเลยชิมเลย
那叉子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 
你要打包行李是吧？
อืมอืม
大包大包。
这个也行。
อ่าชิมเลย
啊，没关系，这个可以，谢谢。
อ่าชิมเลยไหนมาเลย
เออมันร้อนเนี่ย
เราสดๆเลย
มันร้อนเนี่ย กินมันโชว์มันหน้าร้านนี่เลย
เออ
ดมก่อนอุ้ยหอมมาก มันเป็นกลิ่นแบบหมาล่าเลยเดี๋ยวนะ
อืม
ร้อน อร่อย
เข้มข้นนะ
ซอสอร่อยหอม
อืม
หอม
เป็นไงคล้ายๆของไต้หวันป่ะฝุ่นผงราดเนาะ
มันเป็นหม่าล่าเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มแล้วก็แบบ
อืม
นัวนัวแบบมีอูมามิครบรสแล้วก็หอม
อ๋อแต่เต้าหู้น่าจะกลิ่นหายไปเลยกลิ่นเครื่องปรุงมากกว่ายังมีกลิ่นเต้าหู้เหรอ
ไม่นะ มันก็ เต้าหู้แบบเต้าหู้แผ่นน่ะ
อ๋อ
อร่อยนิ่มๆ
อ่า
ข้างนอกเด้งๆ
เออ โอเค ไปดูลูกต่อไป